สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในธีมโปรยทานนะคะ เหรียญโปรยทานลอตเตอรี่นะคะ วันนี้เราก็ พับเป็นดอกไม้นะคะ เป็นดอกดาวกระจายแบบที่2นะคะ ดาวกระจายแบบที่2อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็พับไม่ยากเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังสวยงามนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี ลอตเตอรี่นะคะที่ไม่ถูกรางวัลที่ใช้แล้วนะคะ ครั้งนี้เราจะใช้ทั้งหมด4ใบด้วยกัน4แผ่นด้วยกันนะคะ เพราะว่าดอก ลอตเตอรี่นะคะค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะ ครั้งนี้เราจะใช้เหรียญ5บาทนะคะ แล้วก็ ลูกปัดไว้สำหรับทำเกสรนะคะ แล้วจะมีพวกสกอตเทปนะคะ ไม้บรรทัดนะคะ ครีมนะคะสำหรับเป็นตัวช่วยนะคะ แล้วก็กาวกรรไกรคัตเตอร์นะคะ ก็ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตัดส่วนตรงนี้นะคะ มีรอยฉีกปะนะคะ ตัดออกนะคะ เราจะเห็นเป็นรอยปะนะคะสองฝั่งนะคะ เราจะตัดแค่ตรงรอยปะนะคะ จะได้ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้สกอตเทปนะคะ เอามาเชื่อมต่อกันนะคะ ทั้งหมด4แผ่นนะคะ ไปแผ่นที่2เลยค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะ สกอตเทปส่วนที่เกินเราไม่ตัดนะคะ เราพับเก็บไปเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเชื่อมติดต่อกันได้นะคะ ก็จะเป็นแผ่นยาวนะคะ ความยาวเท่ากับลอตเตอรี่นะคะ4แผ่นนะคะ หรือถ้าวัดความยาวก็จะได้เท่ากับ43เซนติเมตรนะคะ ประมาณ43เซนติเมตรนะคะ ส่วนด้านกว้างก็คือความกว้างของลอตเตอรี่1แผ่นนะคะ ต่อไปเราจะแบ่งกระดาษลอตเตอรี่นี้นะคะ ให้เป็น4ส่วนนะคะ ทำเป็น4เส้นนะคะ เราก็ใช้วิธีการพับครึ่ง เหมือนแบบก่อนๆนะคะ ที่เราทำมานะคะ แบบนี้นะคะ ใช้ไม้บรรทัดช่วย แล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดค่ะ เวลากรีดนะคะ เราใช้มืออีกมือหนึ่งมือซ้ายนะคะ ประคองไปด้วยนะคะ เพื่อกันพลาด ใบมีดแฉลบนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็แบ่งครึ่งอีกนะคะ ตอนนี้เราก็ตัดลอตเตอรี่ออกเป็น4เส้นนะคะ เท่าๆกันแล้วนะคะ เราก็นำแต่ละเส้นนะคะมา เรียงซ้อนกันนะคะ ให้ปลายเสมอกันนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ทบเข้าหากันนะคะ เพื่อเราจะตัดปลายของ กระดาษลอตเตอรี่นะคะ ให้เป็นปลายแหลมนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ตรงปลายนะคะ ตรงปลายนี้อย่าให้แหลมมากนะคะ เพื่อง่ายในการสอดนะคะ เพราะว่ากระดาษลอตเตอรี่เนี่ยมันอ่อนนะคะ อ่อนกว่าริบบิ้นนะคะ ต่อไปนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็แบ่งครึ่งนะคะ พับครึ่งเลยค่ะ กดลงไปนะคะ เราจะทำฐาน4นะคะ ในการพับเหรียญโปรยทานนะคะ เราจะต้องขึ้นฐาน4นะคะ แล้วก็แยกออกมานะคะ หยิบนะคะ ปลายเท่ากันทั้งสองด้านนะคะ หยิบเส้นที่1ขึ้นมานะคะ แล้วก็ เส้นที่2นะคะ เส้นที่2คล้องทับไปในเส้นที่1แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่3คล้องทับไปในเส้นที่2เส้นที่4นะคะ เส้นที่4เราก็สอดไปใน เส้นที่1นะคะ สอดไปในบ่วงของเส้นที่1แล้วเราก็ล้วงนะคะ หยิบเอาเส้นที่3ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญนะคะ ครั้งนี้เราใช้เหรียญ5บาทนะคะ จะได้เหมาะสมกับดอกดาวกระจายนะคะ ในแบบที่2หน่อยนะคะ หยิบปลายข้างล่างนะคะ เส้นบนนะคะ พับขึ้นมานะคะ เราจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เส้นที่ซ้ายมือพับไปทางขวามือ เส้นที่อยู่ด้านบนพับลงมาข้างล่าง เส้นที่อยู่ขวามือเราจะพับไปทางซ้ายมือโดยสอดไปในช่องที่อยู่ตรงข้าม นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ จะได้ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ เราจะทำสอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเราจะสอดเส้นสั้นนะคะ เส้นสั้นในแต่ละด้านนะคะ สอดเข้าไปใน ช่องที่อยู่ตรงข้ามเลยค่ะ จะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ตามถนัดเลยค่ะ เมื่อเราสอดนะคะในครั้งที่2แล้วนะคะ ก็จะมีเส้นสั้นนะคะอยู่ข้างบนนะคะ เส้นยาวอยู่ข้างล่างนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้าน แบบนี้นะคะ เราจะทำให้ ลอตเตอรี่นะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด4เส้นนะคะ4คู่ เราจะแยกออกเป็นเส้นเดี่ยวนะคะ เป็น8เส้นนะคะ ทั้งหมด8เส้นเลย โดยเราจะหยิบเส้นบนนะคะ สอดเข้ามาในช่องที่อยู่ตรงข้าม ตามแบบเลยนะคะ ขวาไปซ้ายนะคะ ล่างขึ้นข้างบน แล้วก็ซ้ายนะคะ ไปขวา เราก็จะได้ตามนี้แล้วนะคะ เมื่อสอดได้ตามนี้แล้วนะคะ เราจะเห็นว่ามีเส้นยาวกับเส้นสั้นนะคะ เส้นยาวกับเส้นสั้นนะคะ เราจะทำเส้นยาวนะคะ เส้นที่อยู่ทางซ้ายมือก่อนนะคะ โดยนะคะ เราจะหมุน ไปทางซ้ายมือ หมุนไปด้านหลัง พับไปด้านหลัง แล้วก็ หมุนแบบนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ เส้นนี้บิดไปทางซ้ายมือแบบนี้นะคะ แล้วก็หยิบเส้นที่เราบิดไปเมื่อกี้นะคะ วกกลับมาทางขวามือรูปแบบนี้ แล้วก็ม้วนพลิกกลับเอาด้านล่างขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดไปในช่อง ของเส้นที่เรากำลังทำอยู่นะคะ แล้วก็ดึง ค่อยๆดึงนะคะ เราอย่าดึงแรงนะคะ ดึงให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ อันนี้เส้นที่1ต่อไปหมุนนะคะ หมุนทำเส้นยาวนะคะ อันนี้พับมาตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ม้วนหมุนกลับไปด้านหลัง ม้วนกลับมาทาง ขวามือ พลิก ให้ด้านล่างหงายขึ้นมา แล้วก็สอดลงไปใน ช่อง ค่อยๆดึงนะคะ เส้นที่2ได้ตามนี้แล้วนะคะ ต่อไปเรา หมุนนะคะ เป็นเส้นที่3ต่อเลยนะคะ บิดนะคะ ไปทาง ซ้ายมือแบบนี้นะคะ ปิดไปด้านหลังทางซ้ายมือ แล้วก็วกกลับมาทางขวามือนะคะ อันนี้เก็บก่อนนะคะ แล้วก็บิดพลิกเอาด้านล่างขึ้นหงายแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดลงไปในช่องของเส้นที่เรากำลังทำ โอเค ในขณะที่ดึงเราก็ใช้นิ้วมือนะคะ ขยับตกแต่งไปด้วยนะคะ ต่อไปเส้นที่4นะคะ พลิกเส้นนี้เก็บก่อนนะคะ เส้นยาว หมุนไปด้านหลังนะคะ ไปทางซ้ายมือ แล้วก็ หมุนกลับมาทางด้านขวามือ แล้วก็หมุนพลิกเอาด้านล่างขึ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็สอดลงไป อันนี้ก็เสร็จ4เส้นนะคะ ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะมาเก็บ4เส้นนี้กันนะคะ เราจะทำเส้นซ้ายมือก่อนนะคะ อันนี้เราก็พับลงมานะคะ และอันนี้เราก็ โค้งแบบนี้นะคะ โค้ง สอดลงไปในช่องที่อยู่ติดกัน ก็จะมาทะลุตรงนี้นะคะ ดึงค่ะ ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่2นะคะ แล้วก็โค้ง หงายขึ้นมานะคะ แล้วก็สอดลงไป ดึงนะคะ ต่อไปเส้นที่3ค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ โค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดลงไป ในช่องที่อยู่ติดกัน ต่อไปเส้นที่4ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถ้า มัน แยงมาทะลุแยงแล้วทะลุสอดแล้วไม่ทะลุนะคะ เราก็ใช้ ครีมตรงนี้ช่วยหยิบได้นะคะ อันนี้ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อทำด้านหลังเสร็จแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้าน นะคะ เราก็ ทำเส้นยาวก่อนนะคะ โดย ม้วนไปข้างหลังนะคะ ไปทางซ้ายมือแบบนี้ แล้วก็ม้วนกลับมาทางขวามือ แล้วก็ม้วนพลิกนะคะ กลับด้าน แบบนี้นะคะ แล้วก็สอด ดึงนะคะอย่าดึงแรงนะคะ ต่อไปเส้นที่2นะคะ อันนี้เราเก็บก่อนนะคะจะได้ไม่เกะกะนะคะ หมุนไปทางซ้ายมือ แล้วก็วนกลับมาทางขวามือ ม้วนพลิกกลับมาแบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นสุดท้ายค่ะเส้นที่4แล้วก็จะทำครบ4เส้นแล้วนะคะอันนี้ดูตรงกลางนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำกลีบข้างในนะคะเป็นกลีบดอกสี่กลีบตรงนี้นะคะด้านในนะคะ เราจะทำเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือก่อนนะคะเราก็พับเส้นที่อยู่ข้างบนนี้ก่อนนะคะพับเก็บมางี้นะคะ แล้วเราก็พลิกกลับไปด้านหลังแบบนี้ ม้วนกลับลงมานะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดลงไป ในช่องที่อยู่ติดกันนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะใช้ตัวครีมนะคะช่วยหยิบนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเส้นต่อไปค่ะ ทำเหมือนกันค่ะโค้งไปด้านหลังนะคะแล้วก็คว่ำ ลอตเตอรี่นะคะ แบบนี้แล้วก็สอดลงไป นี้นะคะ นะคะ อันที่สอง ต่อไปอันที่สามนะคะ พลิกไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ พลิกกลับ แบบนี้นะคะ ตามแบบเลย แล้วก็สอดลงไปในช่องที่อยู่ติดกัน แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ 4 กลีบนะคะ ต่อไปเราจะตัดส่วนที่เกินออกค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่ตรงนี้นะคะ เป็น ใส่ลูกปัดนะคะ เป็นเกสรนะคะ เราก็ เหยาะนะคะ กาวลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็หยิบลูกปัดวางลงไป ก็แบบนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานลอตเตอรี่นะคะ เป็น ดอกดาวกระจายแบบที่2นะคะ ก็ง่ายๆไม่ยากเลยทุกคนสามารถทำได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ